รอบที่สองค่ะ รอบนี้มาด้วยชุดผ้าไทยใส่เมื่อไหร่ก็สวยนะคะ โอ้โหว้ายอากาศดีมากเลยชิลมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าแม่เนี่ยจะเก็บมะม่วงได้เยอะเหมือนกับรอบแรกหรือเปล่านะคะ รอแป๊บนะจ๊ะ บรรยากาศก็ชิลๆตามภาษาแม่กบนี่ละค่ะ โอ้ยดูลมดิ มันหายากบ้านอาหารไปดูโอ้ยวันนี้พระอาทิตย์นะคะ จะตกเร็วมากเลยนะคะ อยู่ๆนะคะ ก็งงค่ะแดดร้อนมากเมื่อตอนกลางวันนะคะ 4:30ตอนนี้นะคะ อยู่ๆว่า มืดซะอย่างนั้นแหละ เหมือนฝนจะตกลงมาแต่ก็เลยต้องรีบมาที่สวนก่อนนะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามะม่วงเนี้ยใกล้จะเก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกับแม่กันแล้วกันนะจ๊ะว่าวันนี้จะได้เยอะหรือเปล่าจ้ะ มาแล้วจ้า นะคะ แม่ก็นั่งรถอย่างสวยก็หรูมากเลยนะคะหรูหรามาเห่าเลยค่ะ รถของแม่เนี่ยนะคะ โอ้ยดูดิ มะม่วงเบาแม่ ตัดทุกรอบมาทุกรอบก็เลิศทุกรอบเลยนะคะ ขอบอกมันเลิศตรงนี้ได้แค่นี้เหรอบึ้ม
ครับผม
อะไรวะปกติเขาเข้าไปถึงโน่น
ตรงนู้นมันร้อนแล้ว นู้นเลย
โอ้อะไรเนี่ยไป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  โอ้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 โอเค นี่เลยเอ้ยใครตัดต้นมะม่วงนี่ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาทุกครั้งก็ได้ตัดทุกครั้งเลยนะมะม่วงเบาของแม่เนี่ยโอ้โหแต่ละรอบนี้เราได้เดี๋ยวนะคะ ใส่ไปก่อนค่ะ นี่คุณ โอ้ยแต่ทีเนี้ยคือคราวที่แล้วแม่ก็จำได้นะคะว่า คือแม่ตัดไปรอบที่แล้วเนี่ยอุ้ยแต่แล้วมันเหลืองขนาดนี้เลยคือมันแก่ไงมันจะใกล้แก่แล้วล่ะ มันก็จะเยอะแบบนี้ทุกครั้งเลยอ่ะเราก็จะตัดแบบนี้เลย เพราะว่า เราอยากกินแบบว่าเปรี้ยวๆโหยเยอะมาก แม่ไม่ได้ว่าโหดูดิ ดู แม่ก็จะเอาไปยำว้ายแต่ละลูก จะบอกว่าแม่จะเก็บไปทำอะไรเหรอคะแม่จะเอาไปยำแล้วก็ กินนะคะ เอาไปเขาบอกว่าโทษนะคะ เราก็จะโยนไปเลย มันจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่สำคัญนะคะ แต่ว่าแม่ชอบมากมะม่วงเบาปีนี้ได้กิน มาทุกรอบก็ได้ตัดทุกรอบนะคราวที่แล้วนี่ก่อน มาโอ้ยเยอะมากเดี๋ยวให้ดู เพราะว่ามันเยอะจริงๆอุ้ยตายละแม่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะตัดให้ดูให้หมดเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันเยอะมาก นี่ โอ้ยดูช่อนี้ดิ นี่ <laughs> ดูดิ ยังไม่หมดนะคะคุณ โหในตะกร้าฉันนี่ เอาแค่ต้นเดียวก่อนไหมเนี่ยรอบเนี้ยโอ้โหแล้วฝั่งนี้อีกนะคะ เดี๋ยว โอ้ยเชี่ย <laughs> นี่ไง พอเวลาเราไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมันก็เป็นอย่างนี้ คือพยายามอยากจะไปดูเลยนี่ต้นยอ นี่ คุณขานี่คือต้นยอหรือว่าใบยอที่เราใช้ทำห่อหมก กินได้แล้วใช่ไหมเนี่ยก๊อฟอันเนี้ย ต้นยอเราเนี่ย กินได้แล้วเนาะ โอ้โหเลิศมากเดี๋ยว หยุดก่อนนะจ๊ะยอจ๋าเดี๋ยวจะมายอนะคะวันนี้ขอกินมะม่วงก่อนนะคะนี่ลูกยอดูดินี่เดี๋ยวจะมาเอาทำห่อหมก แต่ตอนนี้ตัดมะม่วงก่อนค่ะเยอะมากเห็นไหมคะ ตัดให้ไปหมดเลยเนี่ยตัดได้หมดเลยไหมเนี่ยก๊อฟ เพราะน่าจะได้หมดแหละอุ้ยนั่นหล่นที่พื้นไปอันหนึ่งละ เดี๋ยวนะคะ นี่คุณคะคุณดูช่อนี้ดิคะมันจะตัดทั้งช่อเลย <laughs> ดูดิอันนี้คือทั้งช่อเลยนะคะเฮ้ยงงมากเลยนะเนี่ย รอบนี้เนี่ย แม่ตัดทั้งต้นโอ้โหเดี๋ยวกันนะหลังก็ยังจะปวดๆอยู่นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนะรอแป๊บ เย้ นี่เลยความสุขของแม่นะคะอยู่กันใต้ต้นมะม่วงเนี่ยแหละค่ะกินทั้งมะม่วงกินทั้งน้ำอุ้ยแต่ละ เบิ้มไปดูต้นนู้นที่นู่นน่ะมันลูกอะไรอ่ะมะม่วงเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าใช่มะม่วงเบาป่ะต้นเล็กนู่นน่ะ นี่แหละค่ะชีวิตแม่มันช่างมีความสุขเนาะรสมะม่วงเบารอบนี้แม่ตัดทุกต้นเลยเคยดูนะคะเพราะว่าแม่อยากจะกินอ่อนๆบ้างนะคะ แก่บ้างอ่อนโน่นฝั่งนี้เบิ้มนี่ต้นนี้ โอ้โน่นนี่ฝั่งนี้เดินริมทางนี้ดิเดินริมทางนี้เดี๋ยวแม่ตัดแล้วนะนี่ มันคืออะไรอะเห็นลูกเล็กๆอยู่
ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นเหมือนแดงจักรพรรดิ
อ๋อแดงอันนั้นอ๋อแดงจักรพรรดิค่ะ นี่รอบนี้มาเลยค่ะมาสูงๆกันเลยค่ะแม่จะตัดให้หมดเลยไม่ให้อันนี้ตัดได้หมดเลยเนอะก๊อฟเนอะ เพราะว่ามันแก่หมดแล้วไงถึงได้บอกว่ามันแก่แล้วเราเสียดายเราอยากกินอ่อนๆน่ะเนี่ยดูดิ แก่จนหมด ตัดให้หมดเลยค่ะ แม่ก็จะตัดให้หมดเลยนะคะเพราะว่ามันน่าจะไม่ออกแล้วเนอะก็ว่ามา เนี่ยค่ะเราก็จะตัดแบบนี้ละค่ะมะม่วงบ้านแม่เป็นอย่างนี้ละค่ะโอ้โหมันเยอะมากเลยค่ะคุณใครจะมากินก็เชิญเลยนะคะแต่อย่ามาเย็นมากนะคะ มาให้มันเบาๆมาแต่มันแกนเหมือนกันนะก๊อฟนะบางอันอะ เห็นลูกบางอันมันแกนอยู่ เนี่ย เสียดาย เนี่ยดูดิ ตัดไปเถอะ นะคะตัดไปเถอะนี่เนี่ยโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะแม่